Index Around ก็เป็นท่าควงปากกาที่คล้ายกับท่า Thumb Around ตามชื่อท่าเลยนะครับ โดยท่านี้เนี่ยแทนที่ปากกาจะหมุนรอบนิ้วโป้ง เราก็จะทำให้ปากกาหมุนรอบนิ้วชี้แทนตามชื่อท่าครับผม ซึ่งถึงแม้ว่ารูปแบบท่าจะคล้ายกับท่า Thumb Around แต่ความรู้สึกเวลาควงจะแตกต่างจากท่า Thumb Around พอสมควรครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูวิธีฝึกกันเลยดีกว่าครับผม ท่า Index Around นั้นจะเป็นท่าที่เราใช้นิ้วกลางดันให้ปากกาออกจากร่องนิ้วทางฝ่ามือ แล้วก็ให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ และรับทางฝั่งหลังมือครับผม โดยวิธีการฝึกนั้นขั้นแรกให้จับปากกาไว้ที่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง โดยจับให้ปากกาเนี่ยเหลืออยู่ฝั่งหลังมือน้อยกว่า และเหลืออยู่ฝั่งหน้ามือมากกว่าแบบนี้ครับ เพื่อให้ปากกามีพื้นที่ในการหมุนนะครับ ถัดมาเนี่ยเราจะเอานิ้วกลางดันปากกาไปพร้อมกับเอานิ้วกลางหลบไม่ให้ปากกาตีครับผม โดยดันแล้วเนี่ยให้ลองหุบนิ้วกลางลงไปเลยครับ โดยในช่วงแรกของการฝึกให้ทำแบบนี้ก่อนก็ได้ครับผม ยังไม่ต้องโฟกัสกับการรับปากกามาก ให้พยายามดันให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ไปให้ได้ก่อนครับ เมื่อเริ่มทำให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ได้ ต่อมาก็ลองมาฝึกการรับกันครับผม โดยวิธีรับท่านี้นั้น เราจะเอานิ้วกลางเนี่ยกางออกไปด้านหลังมือเล็กน้อย เพื่อรับปากกาที่หมุนอ้อมรอบนิ้วชี้มาครับ ซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยการจับจังหวะในการกางนิ้วสักหน่อยครับผม เนื่องจากถ้าหากกางเร็วไป มีโอกาสที่นิ้วกลางเนี่ยจะไปขัดปากกาไม่ให้หมุนได้ แต่ถ้ากางช้าเกินไปเนี่ยก็จะรับไม่ทันครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรพิเศษมากไปกว่าพยายามฝึกซ้ำๆครับผม ส่วนใครที่มีปัญหาในการดันปากกาตอนแรก ดันแล้วปากกาไม่ค่อยหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้สักเท่าไหร่เนี่ย ผมขอแนะนำให้ลองพยายามสะบัดปากกาเล็กน้อยก่อนดันครับ สะบัดขึ้นก่อนก่อนจะสะบัดลงอีกครั้งแล้วค่อยดันปากกานะครับ แรงตีกลับมาเนี่ยจะเป็นแรงดันให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ได้ง่ายขึ้นครับผม ถัดมาจะเป็นท่า reverse ของท่า index around หรือ index around reverse นั่นเองครับผม โดยท่านี้เนี่ยจะเป็นการดันปากกาออกทางฝั่งหลังมือ และให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ และรับปากกาในฝั่งหน้ามือครับ โดยเริ่มต้นนั้นเราจะจับปากกาคล้ายกับท่า index around ธรรมดาเลย ก็คือจับไว้ที่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง ครับ แต่ตำแหน่งการจับปากกานั้นคราวนี้เนี่ยเราจะเหลือให้ปากกาฝั่งหลังมือเยอะกว่า และฝั่งหน้ามือน้อยกว่านะครับ เนื่องจากปากกาจะหมุนออกทางฝั่งหลังมือนั่นเอง วิธีทำก็คือเราจะใช้นิ้วกลางเนี่ยดันให้ปากกาออกทางฝั่งหลังมือครับ ก็คือใช้นิ้วกลางเนี่ยดันไปพร้อมกับกางออกทางฝั่งหลังมือเลยได้เลยนะครับ และเช่นเดียวกับการฝึกท่า index around ท่า reverse นั้นในช่วงแรกของการฝึกก็พยายามโฟกัสไปที่พยายามทำให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ก่อนครับ แล้วเมื่อเริ่มคล่องแล้วก็ค่อยลองมาฝึกการรับครับผม โดยการรับนั้นเราจะใช้นิ้วกลางเนี่ยยื่นออกมาทางฝั่งหน้ามือและรับปากกาครับผม ซึ่งจังหวะในการรับท่านี้ก็จะคล้ายกับท่า Index Around ธรรมดาเลยนั่นเอง และเช่นเดียวกันเทคนิคการฝึกก็คล้ายกับท่า Index Around ก็คือ ถ้าหากใครที่ยังดันปากกาให้หมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ไม่ได้เนี่ย ลองพยายามสะบัดปากกาดูก่อนหมุนก็ได้เช่นกันครับ ก็จะช่วยให้เราทำแรงส่งในการดันปากกาได้ง่ายขึ้นครับผม นอกจากท่า Index Around ที่เป็นท่าหมุนรอบนิ้วชี้แล้ว ยังมีท่าที่คล้ายกันก็คือ Middle Around และ Ring Around ซึ่งเป็นท่าที่หมุนรอบนิ้วกลาง และนิ้วนางตามชื่อเลยครับ โดยวิธีการฝึกนั้นก็จะเหมือนกับท่า Index Around เป๊ะๆเลยครับผม เพียงแค่เปลี่ยนตำแหน่งนิ้วเริ่มต้นในการทำนั่นเอง ใครสนใจก็ลองไปฝึกดูกันได้ครับ ซึ่งในบรรดาทั้งสามท่านี้เนี่ย Ring Around และ Ring Around Reverse อาจจะรู้สึกยากเป็นพิเศษ เนื่องจากนิ้วที่ใช้ดันปากกาจะเป็นนิ้วก้อย ซึ่งเป็นนิ้วที่มีแรงน้อยกว่านิ้วอื่นพอสมควรครับ ทำให้ท่านี้อาจจะฝึกยากกว่าท่าอื่นพอสมควร แต่หลักการในการฝึกก็ยังเหมือนกันเลย ใครที่สนใจก็ลองไปฝึกดูกันได้นะครับ ท่า Index Around รวมไปถึง Middle Around และ Ring Around นั้น ก็เป็นท่าควงปากกาตระกูล Around ที่สามารถฝึกได้ตั้งแต่แรกๆเลยครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นท่าที่ใช้ในคอมโบได้ง่ายและหลากหลาย และก็สมกับเป็นท่าตระกูล Around ที่สร้างความโดดเด่นให้คอมโบได้อย่างดีอีกด้วยครับ จึงเป็นท่าที่อยากจะแนะนำให้หลายคนได้ฝึกกันไว้ครับผม เนื่องจากจะมีประโยชน์ในการต่อคอมโบอย่างแน่นอนครับ เช่นเดียวกับท่าควงปากกาอื่นๆ ท่านี้ก็ต้องอาศัยเวลาและความอดทนในการฝึก อย่าลืมฝึกควงปากกาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ไว้เจอกันในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ ท่า Index Around นั้นจะเป็นท่าที่เราใช้นิ้วกลางดันให้ปากกาออกจากร่องนิ้วทางฝ่ามือ แล้วก็ให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ และรับทางฝั่งหลังมือครับผม โดยวิธีการฝึกนั้นขั้นแรกให้จับปากกาไว้ที่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง โดยจับให้ปากกาเนี่ยเหลืออยู่ฝั่งหลังมือน้อยกว่า และเหลืออยู่ฝั่งหน้ามือมากกว่าแบบนี้ครับ เพื่อให้ปากกามีพื้นที่ในการหมุนนะครับ ถัดมาเนี่ยเราจะเอานิ้วกลางดันปากกาไปพร้อมกับเอานิ้วกลางหลบไม่ให้ปากกาตีครับผม โดยดันแล้วเนี่ยให้ลองหุบนิ้วกลางลงไปเลยครับ โดยในช่วงแรกของการฝึกให้ทำแบบนี้ก่อนก็ได้ครับผม ยังไม่ต้องโฟกัสกับการรับปากกามาก ให้พยายามดันให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ไปให้ได้ก่อนครับ เมื่อเริ่มทำให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ได้ ต่อมาก็ลองมาฝึกการรับกันครับผม โดยวิธีรับท่านี้นั้น เราจะเอานิ้วกลางเนี่ยกางออกไปด้านหลังมือเล็กน้อย เพื่อรับปากกาที่หมุนอ้อมรอบนิ้วชี้มาครับ ซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยการจับจังหวะในการกางนิ้วสักหน่อยครับผม เนื่องจากถ้าหากกางเร็วไป มีโอกาสที่นิ้วกลางเนี่ยจะไปขัดปากกาไม่ให้หมุนได้ แต่ถ้ากางช้าเกินไปเนี่ยก็จะรับไม่ทันครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรพิเศษมากไปกว่าพยายามฝึกซ้ำๆครับผม ส่วนใครที่มีปัญหาในการดันปากกาตอนแรก ดันแล้วปากกาไม่ค่อยหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้สักเท่าไหร่เนี่ย ผมขอแนะนำให้ลองพยายามสะบัดปากกาเล็กน้อยก่อนดันครับ สะบัดขึ้นก่อนก่อนจะสะบัดลงอีกครั้งแล้วค่อยดันปากกานะครับ แรงตีกลับมาเนี่ยจะเป็นแรงดันให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ได้ง่ายขึ้นครับผม ถัดมาจะเป็นท่า reverse ของท่า Index Around หรือ Index Around Reverse นั่นเองครับผม โดยท่านี้เนี่ยจะเป็นการดันปากกาออกทางฝั่งหลังมือ และให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ และรับปากกาในฝั่งหน้ามือครับ โดยเริ่มต้นนั้นเราจะจับปากกาคล้ายกับท่า Index Around ธรรมดาเลย ก็คือจับไว้ที่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง ครับ แต่ตำแหน่งการจับปากกานั้นคราวนี้เนี่ยเราจะเหลือให้ปากกาฝั่งหลังมือเยอะกว่า และฝั่งหน้ามือน้อยกว่านะครับ เนื่องจากปากกาจะหมุนออกทางฝั่งหลังมือนั่นเอง วิธีทำก็คือเราจะใช้นิ้วกลางเนี่ยดันให้ปากกาออกทางฝั่งหลังมือครับ ก็คือใช้นิ้วกลางเนี่ยดันไปพร้อมกับกางออกทางฝั่งหลังมือเลยได้เลยนะครับ และเช่นเดียวกับการฝึกท่า Index Around ท่า Reverse นั้นในช่วงแรกของการฝึกก็พยายามโฟกัสไปที่พยายามทำให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ก่อนครับ แล้วเมื่อเริ่มคล่องแล้วก็ค่อยลองมาฝึกการรับครับผม โดยการรับนั้นเราจะใช้นิ้วกลางเนี่ยยื่นออกมาทางฝั่งหน้ามือและรับปากกาครับผม ซึ่งจังหวะในการรับท่านี้ก็จะคล้ายกับท่า Index Around ธรรมดาเลยนั่นเอง และเช่นเดียวกันเทคนิคการฝึกก็คล้ายกับท่า Index Around ก็คือ ถ้าหากใครที่ยังดันปากกาให้หมุนอ้อมรอบนิ้วชี้ไม่ได้เนี่ย ลองพยายามสะบัดปากกาดูก่อนหมุนก็ได้เช่นกันครับ ก็จะช่วยให้เราทำแรงส่งในการดันปากกาได้ง่ายขึ้นครับผม นอกจากท่า Index Around ที่เป็นท่าหมุนรอบนิ้วชี้แล้ว ยังมีท่าที่คล้ายกันก็คือ Middle Around และ Ring Around ซึ่งเป็นท่าที่หมุนรอบนิ้วกลาง และนิ้วนางตามชื่อเลยครับ โดยวิธีการฝึกนั้นก็จะเหมือนกับท่า Index Around เป๊ะๆเลยครับผม เพียงแค่เปลี่ยนตำแหน่งนิ้วเริ่มต้นในการทำนั่นเอง ใครสนใจก็ลองไปฝึกดูกันได้ครับ ซึ่งในบรรดาทั้ง สาม ท่านี้เนี่ย Ring Around และ Ring Around Reverse อาจจะรู้สึกยากเป็นพิเศษ เนื่องจากนิ้วที่ใช้ดันปากกาจะเป็นนิ้วก้อย ซึ่งเป็นนิ้วที่มีแรงน้อยกว่านิ้วอื่นพอสมควรครับ ทำให้ท่านี้อาจจะฝึกยากกว่าท่าอื่นพอสมควร แต่หลักการในการฝึกก็ยังเหมือนกันเลย ใครที่สนใจก็ลองไปฝึกดูกันได้นะครับ ท่า Index Around รวมไปถึง Middle Around และ Ring Around นั้น ก็เป็นท่าควงปากกาตระกูล Around ที่สามารถฝึกได้ตั้งแต่แรกๆเลยครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นท่าที่ใช้ในคอมโบได้ง่ายและหลากหลาย และก็สมกับเป็นท่าตระกูล Around ที่สร้างความโดดเด่นให้คอมโบได้อย่างดีอีกด้วยครับ จึงเป็นท่าที่อยากจะแนะนำให้หลายคนได้ฝึกกันไว้ครับผม เนื่องจากจะมีประโยชน์ในการต่อคอมโบอย่างแน่นอนครับ เช่นเดียวกับท่าควงปากกาอื่นๆ ท่านี้ก็ต้องอาศัยเวลาและความอดทนในการฝึก อย่าลืมฝึกควงปากกาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ไว้เจอกันในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ